พุทโธเมนาโถ พระพุทธเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้าธัมโมเมนาโถ พระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า สังโฆเมนาโถ พระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้าค่ะ ก็รู้สึกดีค่ะ มันรู้สึกคืออย่างน้อยๆนะ มองว่ามันไม่ได้แวบไปคิดอย่างอื่น มันคิดถึงถึงพระพุทธองค์อะค่ะ มีโอกาสอันดีนะคะ ถือว่าเป็นบุญนะคะ ที่ได้มีโอกาสเข้าร่วมกิจกรรมในโครงการวันนี้ค่ะนะคะ แล้วก็ตั้งใจฟังจริงๆอะค่ะ ที่จะได้เอาไปปฏิบัติจริงๆ ซึ่งวันนี้พอได้ฟังนะคะ หนึ่งแหละก็คือเป็นหลักการที่มันดูง่ายนะคะ ดูที่เป็นหลักปฏิบัติได้เลยนะคะ โดยส่วนตัวแล้วก็คงเอาไปปฏิบัติกับตัวเองนะคะ แล้วก็สิ่งที่คิดต่อยอดก็คือน้องๆที่ดูแลนะคะ ในส่วนของศูนย์ฝึกบ้านปราณีหรือในกรมพินิจเองเนี่ยเขาก็จะมีปัญหาว่าตอนนี้น้องๆก็จะมีปัญหาเรื่องสุขภาพจิตนะคะ ที่บ้านปราณีเองมีน้องๆที่คุณหมอวินิจฉัยเป็นจิตเวชนะคะเพิ่งแอดมิดแล้วก็ออกจากสถาบันกัลยาเนี่ยสามคนมีค่ะมีประโยชน์แล้วก็เป็นรูปแบบที่ ที่ไม่น่าเบื่อค่ะ แล้วก็อย่างของอาจารย์วิทยากรนะคะ คือมันไม่ได้ธรรมะจ๋าจนเข้าไม่ถึง แต่มันเป็นธรรมะที่เป็นแก่นแท้และเราสามารถเอาไปทำได้เลยอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งคือมันไม่ใช่เรื่องงมงาย มันไม่ใช่เรื่องศรัทธา แต่มันเป็นแนวปฏิบัติที่เห็นผลกับตัวเอง เห็นผลกับคนที่เราไปปฏิบัติด้วยอย่างเงี้ยค่ะ มันค่อนข้างชัดเจนค่ะ คือเขาเรียกค่ะระลึกถึงในพระมหากรุณาธิคุณของท่านนะคะ ว่าท่านปฏิบัติ ท่านได้ส่วนตัวของท่านแล้ว ท่านยังทรงเมตตา ท่านมีความกรุณากับประชาชน นึกถึง เด็กๆ นึกถึงคนกรมพินิจต้องนำเรียนอย่างนี้นะคะ ว่าคนกรมพินิจเนี่ยเพิ่งได้รับความเมตตาจากท่านในเรื่องของการเข้าสู่โครงการราชทัณฑ์ปันสุข ซึ่งก็ระลึกถึงความเมตตาของท่านอยู่แล้ว พอมาทราบอย่างนี้ค่ะว่าพูดแล้วขนลุก คือทราบว่าท่านท่านปฏิบัติ แล้วก็ท่านเมตตาประชาชนนะคะ แล้วก็นึกถึงคนทุกทุกกลุ่มอะค่ะ ทุกหมู่เหล่า ไม่ว่าจะเป็นในราชทัณฑ์ในกลุ่มพินิจประชาชนอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งถือว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่โชคดีมากๆ คือหลักธรรมเนี่ยมันดีอยู่แล้วเนาะ หลักธรรมทางพุทธศาสนาเนี่ย ถ้าเป็นแก่นแท้เนี่ยมันดีอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าสิ่งที่เราเจอปัจจุบันนี้ก็คือเราเข้าไม่ถึงแก่นแท้ของความเป็นพุทธ ความปิติเกิดขึ้น เมื่อกี้ที่พูดถึงในหลวงก็ขนลุก <laughs> ขนลุกแล้วรู้สึกแบบรู้สึกปลาบปลื้มอะค่ะ รู้สึกปลาบปลื้ม ซึ่งก็เป็นคนที่นับถือสถาบันเนาะ เป็นคนที่เชื่อมั่นในสถาบันพระมหากษัตริย์ ก็ขออนุญาตนะคะ ในนามของศูนย์ฝึกบ้านปราณี ในนามของกรมพินิจนะคะ แล้วก็ในนามของตัวเองนะคะ ก็ขอกราบขอบพระคุณนะคะ ในความเมตตาของในหลวงนะคะ ของพระราชินีนะคะ แล้วก็พระอาจารย์ต้นนะคะ ที่ได้ นำหลักธรรมดีๆนะคะออกเผยแผ่ให้กับประชาชนทุกหมู่เหล่านะคะซึ่งเชื่อแน่ว่ามันจะเป็นประโยชน์กับประชาชนแล้วก็ทำให้ประเทศชาติเรารอดนะคะสุดท้ายคงต้องขอบคุณกรมพินิจนะคะที่ให้โอกาสได้เดินทางมาวันนี้แล้วก็ขอบคุณตัวเองนะคะที่ตัดสินใจขอโควต้าเขาเพิ่มอีกหนึ่งคนนะคะที่ได้มามีโอกาสได้เรียนรู้ก็ถือว่ามีบุญได้เข้ามาศึกษาค่ะก็ขอบคุณทีมงานนะคะแล้วก็เจ้าหน้าที่ผู้ที่เกี่ยวข้องทุกคนรวมถึงผู้ดูแลวันนี้ด้วยนะคะจิตอาสาแล้วก็เจ้าหน้าที่ต่างๆตั้งแต่ลงรถมาเลยนะคะ ลงรถจากรถตู้มามีการทักทายสวัสดีแล้วก็มีการเชื้อเชิญซึ่งเป็นการต้อนรับที่อบอุ่นมากๆนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทีมงานทุกคนนะคะแล้วก็พร้อมที่จะเป็นอีกหนึ่งกำลังในการที่จะเผยแผ่ทางพุทธศาสนาค่ะขอบคุณมากค่ะ